ครับสวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้จะเป็นคลิปสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วแล้วเราลากมันได้ไหม
ก็ขออภัยในเสียงรบกวนนะพี่ผมทำงานอยู่โอเคไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเล่นเราจะมาทดสอบพลังของผมนะว่าผมมีพลัง Friday Night เท่าไหร่โดยที่เราจะมาทดสอบในเกม Roblox Map My Job และเกมก๊อปเกรด A Friday Night Funkin' อย่าไปหาเล่นกันนะครับเป็นเกมก๊อปที่ไม่ดีหมายถึงเป็นเกมแบบ
ใช้
ผมไม่ค่อยชอบเกมกอล์ฟเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครไม่มีแล้วอยากเล่น
ใช้สลามหรือกัน
Friday Night Funkin' จนขนาดนั้นก็โหลดเกมกอล์ฟมาได้นะฮะไม่ถือสาแต่ผมแค่ไม่ชอบคนที่โหลดเกมกอล์ฟมาแต่ที่ผมโหลดเกมกอล์ฟมาคือผมก็ไม่ได้เกลียดตัวเองหรอกคือผมโหลดเกมกอล์ฟมาเพื่อที่จะมาให้คนดูพอเล่นพอเล่นแล้วก็โชว์เสร็จก็ลบทิ้งนั่นแหละ
ใกล้เสร็จแล้วเหลือข้อสุดท้าย เคไปนอนได้แล้วได้เคียมมาถ่ายอะไรทีนี้
โอ โอโอเคนะช่างเสียงรอบข้างไปเถอะนะเราจะมาเล่นใน
รอคลิปคุณภาพสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยโฆษณาอืมยิงใหญ่สุดรอดมากใช่ฮะเราจะมาเล่นเกมนี้นะไม่ใช่แล้วเราจะมาเล่นในกาเซ
มันจะส่งมาสิ่งบางอย่างที่แกชอบ
เราจะมาเล่นกาเซโลในในเวอร์ชันสามมาเวอร์ชันที่เป็นร่างวิญญาณทุกคนก็คงจะรู้นะใครที่ชอบชอบเล่น Friday Night Funkin' และติดตาม
ได้ แต่เรื่องเขาส่งอันนี้แกจะยิ้ม
เกม Call of Duty ค่อยเอาวาดว่ากันทีหลังนะฮะ <laughs> คือผมก็ไม่อยากเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวผมกลับมาเล่น What the เพลงเดี๋ยวผมมาเอาเพลงโอ้ผมมาเอาเพลงกาเซโลที่ผมตามหาแล้วผมมาต้องเล่นมาต้องมันเล่นเพลงอะไรเอออ่อนให้อ่อน <laughs> อ่อนให้นะอ่อนให้
หน้าตาโคตร
เดี๋ยวมันนี่ไม่ใช่เพลงกาเซโลที่ผมตามหานี่
ไว ไว เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านกัน
แล้วมาเล่นเพลงนี้ทำไมวะโอเคช่างโอ้ย
เขาบอกอยู่บ้านแกฮะ
อ่าทำไมเรื่องไปอ่ะ
อะไร
โอเคไม่เป็นไรนะเรามาเล่นเพลงนี้ก็ได้เพลงนี้ผมเคยเล่นไปแล้วหวังว่าจะเป็นเพลงกาเซโลนะโอเคเรามาทดสอบกันในเพลงนี้ก็ได้น่าเศร้าที่เราไม่ได้เล่นเพลงนั้น
ไม่เขาเขาไม่ได้ถือไฟเป็นแก
ผมก็อยากให้ทุกคนฟังเสียงเต็มที่นะฟังมันก็จะไม่พูดอะไรนะอยากให้ทุกคนฟังเสียงกาเซโลที่นุ่มนวลและเสียงผม เสียงเอ่อบอยเฟนที่เพี้ยนมาก แต่เขาก็มาทำเป็นเพลงได้เพราะดีเหมือนกัน ไอ้คำที่ไม่มีความหมายก็สามารถเอามาแต่งเพลงได้ให้เป็นเพลงที่
ความหรือเดียวสักอย่าง
นุ่มนวลและมีความหมายว่ากาเซโร่เป็นคนดีแล้วก็ นั่นแหละฮะ
แต่
พอฟังเพลงนี้แบบรู้สึกใจมันแบบ ปลดปล่อยทุกอย่าง หมดสมองลงโอเคเริ่มดังไปละ เนี่ยกดโดนแทบทุกอันกาเซโร่นี่โดนทับด้วยอันเขียว
ก็นั่งเล่นอยู่บ้าน
แต่กาเซโร่ก็ยินดีฮะที่เราชนะ ใน story ก็ยินดีแต่ว่าอันนี้คือก๊อปไหมฮะ ไม่มี story ให้เราดูน่าเศร้า story ของกาเซโร่ไปซึ้งมากนะฮะ แบบ ไปหาดูนะยูทูบเบอร์เขาทำกัน ผมก็ไม่มี น่าเศร้า
ยังไม่ได้
ในอนาคตนะฮะตอนนี้ผมยังเด็กอยู่
แล้วตอนนี้
ในอนาคตเราก็จะมาได้ดูผมเล่นนั่งเล่น Friday Night Funkin' ของจริง แต่นี่ก็ดูเกมก็ไปก่อน <laughs> พูดแล้วอยากเล่นเลย
ใช่
อืม กดถูกหมด ทุกคนลองไปโหลดแล้วก็ลองมาทำสกอร์ให้เยอะกว่าผมดูนะ โอ้ยแต่พูดลืมกดเลย โอเค สกอร์ผมได้เท่านี้นะ ดูเลย สี่สี่แปดห้าศูนย์ โอเค เราจะบวกเงินเพิ่มไหม เราบวกอะ <laughs> เราได้มีเงินเยอะไง โอเค นี่ก็ปิดไป โอ้ no no YouTube จะแบน โอ้ ข้าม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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ ไม่ได้ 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 ถ้า YouTube ดู มันจะนั่นกันไป โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าฮะ ปิดไว้ไว้ โอเค เรามาดู เสียงเพลงกาเซโร่ดีกว่า ยังยังดีนะ ให้ ให้ดูเอ่อ Friday Night Funkin' ก็ เสียงก็ใช้ได้นะ ชอบเลยอะ โฆษณา <laughs> เพิ่มตาให้สกิดกับปั๊ม <laughs> เฮ้ย
โอเคพี่เขาเขาต้อง
เราจะมาดูกันนะว่าเราสามารถเอาเพลง
ต้องรีบ เขาต้องรีบไปให้ชื่อเขาแม็กไกวเขาแม็กเขาแม็กนี้
กาเซโร่ได้ไหม หรือมันจะกลายเป็นเพลงนะ ถ้ากลายเป็นเพลงนะคือผมก็จะวู้
ต้องอะไร ให้แกก็
เดี๋ยวศพลอยได้
ย้าย
<laughs> ศพ <laughs> ศพลอยได้ ปกติมันอยู่ที่พื้นไม่ใช่เหรอ อู้ น่าทึ่งมากครับ ศพลอยได้ โอเค อย่าไปสนใจนะ มาฟังเพลงกาเซโร่เดี๋ยว
เออ
ผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงแบบ หนักแน่น พร้อมกับโชว์ฝีมือผมไปด้วย
พี่ก็ปวดตาเขาต้องเลย เขาขอไปก่อน เปลือง
อืม ผมอึ้งตรงศพลอยได้เนี่ยแหละ ศพกาเซโร่ลอยได้เป็นเพราะควันกาเซโร่เองหรือเปล่าแต่ให้ศพตัวเองอลังการนะ โอ้ยผมกดพลาดไปอันหนึ่ง เผลอลืมลืมคุยกับคนดูเยอะ นะคุยกับคนดูเยอะแล้วเป็นไงครับเจ็บคอนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์ <laughs> โอเคแล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะ อ่าคุยกับคนดูมันก็จะลงลืมลืม มันก็จะนอกเรื่องนะมันก็จะไม่เข้าประเด็นอ่า เดี๋ยวผมพูดเรื่องอะไรมากกว่า
เออ เขียนมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
อืมไม่ปวดตา
อือหือ
ไม่ปวดตาเหรอ
กาเซโร่ผมคิดว่ากาเซโร่มีมุกนะก็คือกาเซโร่จะเอาลูกศรแบบ ชิดกันมากๆหรือมันเป็นตัวเกม ก๊อปที่ก๊อปมาไม่ดีก็ไม่รู้ เพราะเป็นที่ตัวเกมฮะกาเซโร่ไม่ใช่แบบนี้ อู้กาเซโร่พูดด้วยใครฟังออกช่วยแปลผมหน่อย คือผมฟังไม่ออกภาษาอะไรไม่รู้ผมรู้นะเป็นภาษาอังกฤษแต่คือ คือมันเบาไปนะผมฟังไม่ออก ถ้าใครเคยเล่นตัวเต็มแล้วก็
อืมเออ
ถ้ามันพูด
เป็น
ผมเคยไปดูตัวเต็มพูดคำว่าอย่างนี้นะคะใครฟังออกก็ นั่นแหละช่วยแปลให้ผมหน่อย <laughs>
ไม่มีของเขา เออลูกฉันกินไปเลย
โอ้ ผ่านแล้ว เยอะกว่าตะกี้นะ
ขโมยอะไรไป
สกอร์ สี่เจ็ดเก้าห้าศูนย์
พี่เขาส่งสิ่งที่แก
โอเคเราจะมาดูโฆษณานะฮะ
พี่เขาส่งเขาส่งสิ่งที่แกได้ให้แกแล้ว พี่เขาส่งสิ่งที่แกได้ให้แล้ว
YouTube no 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 ลบอันนี้ไป YouTube อย่าเพิ่งแบนผม
สามยกกำลังสอง
โอเคต่อไปเราก็จะมาดูในเวอร์ชัน Roblox นะฮะ ก็น่าจะแหลกๆนิดนึงนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปนอนแล้ว มันดึกมากแล้วนะดูเวลา เวลาสี่ทุ่มผม ลงคลิปดึกขนาดนี้ ไม่น่ามีใครดูฮะทุกคนก็คงนอนกันหมดแล้วนะ อู้มีคนเล่นเกมอีกนะ
เข็ม เอ่อเข็มเข็มอัดปุ๊บตัดคลิปแล้วลงปั๊บเลยสี่ทุ่ม
ใช่
ไม่เข็มไม่ได้ตัดเลยด้วยซ้ำ คลิปยาวเต็มเต็ม
โอ
คือฟูลแบบ ฟูลไทม์
โอเคนะอย่าไปสนใจสิ่งรอบข้างผมเลย แล้วก็จะมาเล่นนะ
เอาจริงนะไลฟ์สดดีกว่าไหม
อ่าแล้วก็เอา R มิกดรอปมา เดี๋ยวที่มีไหมอ่ามีนะ
ตัวแล้วตัวแล้ว
คือผมเคยเล่นในรหัสเก่านะ
ถูก
แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนรหัสใหม่นะ ก็เลยเอารหัสนี้ซะเลยนะฮะ
จริงอ่ะ
รหัสใหม่ที่ผมไปซื้อมานะ แล้วก็จะมาเล่น Friday Night Funkin' เวอร์ชัน
หน้าตาโคตรหลุดอะ
เอ่อ มี
หน้าใครไม่รู้ที่มีสู
เรากากๆนะ แล้วทุกคนอย่าดูถูกผม
หน้าเพื่อนของหมีภู
ถ้าใครมาท้าผม เห็นผมเลเวลหนึ่ง
โอเคไอ้ไอ้เออเขาบอกว่าแกแกมีความสุขนะเขาส่งให้
คนเขาจะได้รู้ว่าระดับผมมันเลเวลหนึ่งพัน
ฝันดี
ไหนมีใครอยาก จัดการผมบ้าง
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวผมเป็นคู่มือให้เลเวลหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันล่างสุดอันล่างสุด
โอ้
นอนได้แล้วทุกคน
โอ
ที่อันล่างสุดอันล่างสุด
โอเคเราจะใช้เวทีเนี้ยเพราะเวที เพราะเวทีนู้น เอ่อแหลกเกินไปนะ ผมใช้ในโทรศัพท์มันไม่รองรับเท่าไหร่ ก็จะลองเล่นตรงนี้เลย ถ้าไม่มีคนมานะ ถ้าไม่มีคู่มือผมก็จะให้บอทเป็นคู่มือนะทุกคนจะได้รู้ผมไม่กาก
ไม่ไม่ใช่นี่สาธิต
มันโคตรโหด
แกไม่เห็นนะเสื้อเสื้อแบบเนี้ยเสื้อสีเทาๆแบบเนี้ยแล้วก็มีแต้มสีส้มอ่ะ
เลเวลหนึ่งพัน แต่มาเล่นอีกรหัสหนึ่ง
มันเป็นเสื้อสาธิต
แน่นอนนะ เราไม่เล่นเพลงกาเซโร่นะ เรามาเล่น
เขาไม่รู้เพื่อนไอ้หมีอ่ะแล้วก็ตรงตรงข้ามตรงข้ามเพื่อนไอ้หมีคนนั้นเป็นไอ้พัดที่เห็นเป็น
เพลงนี้นะ ใครไม่รู้จัก
เรา
มาฟังฮะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเพลงนี้ไปหาเล่นกันเองนะ ไม่ใช่แล้ว
เออไอ้เออไอ้หมีมันเคยเห็นหน้าพัดแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมส่งให้เขา
มันโคตรของโคตรยาก อย่าหาไปเล่นเลยฮะ เพลงนั้นยากไป
ที่มันเออไอ้ไอ้หมีไอ้พัดแล้วก็ เออเออไม่เขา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 เคยเห็นแล้วแต่เขาเห็นแค่ครึ่งหน้า
ฮึ
เขาเขาเห็นแค่ครึ่งหน้าฝั่งซ้าย
มาอย่ามาดูถูกผม
เขาเห็นครึ่งหน้าฝั่งซ้ายของพัดซึ่งหน้าตาของพัดคล้ายๆกับญาติเขาที่เออเป็นคนที่เทพทูมาก
อืม อื ม อืม อุ้ยโคตรแหลก
ๆเป็นเป็นคนที่เทพทูมมากๆแล้วก็เป็นเอ่อเป็นพี่เขามาสองปีตอนนี้น่าจะอยู่มสี่แล้ว
โอ้โหแหลกมาก
แล้วแล้วแล้วพี่เขาก็ใจดีมากๆแต่ชื่อเออแต่แต่
แหลกขั้นสุด YouTube ถ้าถ้ามีโฆษณานั้นอย่าว่ากันนะ ถ้าผมจะกลับไปเล่นเฮ้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคมันจะกลับไปเล่น
ที่เออที่ที่
มันจะกลับไปเล่นสิ่งนั้น
น่าจะเป็นเออโรบ็อกช่วยเขา
โอ้ย ไม่ใช่นะฮะ เราบอกมันแหลกเกินไปก็กลับมา
ซึ่งปีนี้เขาก็ได้ใหม่
นี่เหมือนเดิม <laughs>
ไม่ใช่
ผมอยากลองสุ่มๆเพลงเล่นดูเหมือนว่าเกมจะบั๊กอย่างนึงนะคือผมเลื่อนหน้าจอไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่
น่าเศร้าหวังว่า YouTube จะให้อภัยผมนะที่ มันเป็นเด็กอยู่
ช่างเถอะเขาจะไปนอนแล้วบ๊ายบาย
แล้ว ผมก็ยังตัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตัด
เออขอให้มีความสุข
ต่อไม่ค่อยได้ผมก็ไม่สามารถตัดแล้วก็เซ็นเซอร์ได้ ผมก็จะ ข้ามข้ามมาอย่างนั้นแหละยู
แต่อันนี้คือหน้าตาของพัด
ถ้า YouTube เห็นเป็นนิดนึงอย่าเพิ่งแบนผม no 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 อย่าเพิ่งแบนอย่าเพิ่งแบนนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่แหละเออหน้าตาอันนี้แหละหน้าตาพี่เขาเลยไม่ใช่
ให้อภัยผมก่อน ผมยังเพิ่งมาทำ ไม่รู้ว่า YouTube จะแบนหรือเปล่าช่างมัน
แล้วทำไมอยู่ดีเรามาถึงเรื่องนี้ได้
แล้วก็จะลองสุ่มๆดูนะ ว่าเราสามารถเล่นเพลงอะไรได้บ้างลอง
มันก็แค่แบบซูมมันก็แค่ซูมลงผมแล้วก็ซูมลงแบบเอ่อขยายลงหน้าเฉย
อ่าอ่า อ่ากดนี้ไม่ได้นะ เราก็ต้องออกแล้วก็น่าจะเข้าใหม่ละมั้ง ผมลองหาเพลง ที่สามารถเป็นคู่มือให้ผมได้อยู่
เออเขาจำได้หน้านี้เป็นหน้าที่แกส่งให้เขาตอนตอนที่เขาช่วยเกทำอะไรสักอย่าง
โอ้ เข้าได้ได้ อ๋อเป็นเพลงนี้โอเค
แล้วเกแล้วเกก็ thank you แล้วเกก็ส่งหน้านี้มา
ก็ถือว่าเพลงได้เพลงกาเซโล เพลงนุ่มนวลให้ทุกคนได้ฟังก็ถือว่าดีฮะ แต่ผมอยากโชว์เพลงจุกี้อ่ะ ผมอยากโชว์เพลงจุกี้ร่างสาม โอเค ค่อยเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาเกม
อ้าวมันก็จะมองหน้าเขา
เล่น จุกี้ร่างสามให้ดู ทำไมมันไม่ดีมัน
อืม อืมเมื่อกี้อยากก็อยากรู้ว่าตอนนี้ที่แกส่งภาพมาให้เขาตอนที่แกตกใจ เนี่ยแกตอนนั้นแกก็ส่งภาพนี้มาให้เขาเป็นภาพแบบเออลุงแก่ๆคนหนึ่งที่เอ่อยิ้มอยู่แล้วก็เอาหน้าเป็นเป็นภาพของเออ ดาบี ที่ เป็นเป็นหน้าของดาบีที่มีลุงแก่ๆคนหนึ่งเอ่อตัดเอามาใส่
เพลงแรก กาเซโร่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจนะ ก็สามารถร้องเพลงได้ปกติ แต่จะสูบสิ่งนั้นทำไมก็ไม่รู้นะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เขาบอกว่าจะสูบไปด้วยนะ หวังว่าบอยเฟนจะไม่ว่า แต่ผมว่านะ เด็กๆอย่าไปทำตาม ขนาดผมยังทำไม่ได้ เดี๋ยวหัวใจมีปัญหากรามหัก
อืม
จำไว้ทุกคนอย่าไปทำตาม แต่กาเซโร่เขาทำได้ แถมพ่นไฟทันทีได้ด้วย ผมก็เลยอนุญาต <laughs> เขาตายไปแล้ว ก็ไว้อะไรให้กับกาเซโร่นะ สามวินาที โอเคพอ
อืม
คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ไว้อะไรให้กับกาเซโร่อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วเราจะมาดู YouTube เพื่อวัด
เป็นเป็นผู้ชายคนที่ใส่ผ้าห่มสีแดง
เพื่อวัดใจ เกมนี้นะ แน่นอนฮะ เจอโฆษณานี้
เป็นไงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ผ้าห่มสีแดง
ออกไป โอเค ก็กราบวันนี้ทุกคนมาดูเรื่องไร้สาระพันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณที่
เขาก็ไม่รู้ เอาจริงมันอาจจะเป็นสิ่งที่เอ่อที่ทุกคนคิดแล้วเออ
กด subscribe กันกดไลค์ กดแชร์นะฮะ แล้วก็ กด
<laughs> มันมันเออ
กด เอ่อ
แบบบางที มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดนั่นก็คือแต่
แบบให้ไอเดียนะครับถาม ว่าไหวไหมเป็นยังไง
แต่ นั่นนั่นก็คือสิ่งที่เออ
บ้างอย่างเพื่อนผมนะก็คอมเมนต์มาว่าไหวไหมตอนเอ่ออันปากกลัวนะผมว่า
เรื่อง เป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือมันมันเข้าไปลึกขนาดนั้นได้ยังไงตอนนี้มันเข้าไปลึกแบบ
แน่นอนฮะ หัวร้อน โอเค อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระพันนั้นเลยนะโอเค
มากๆเข้าไปลึกแบบ
ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามดูมาตลอดขอบคุณมากถึงแม้จะ
ใช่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 
ช่องนี้ โคตรไร้สาระเลย ตัดไม่เป็นด้วยช่อง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพอผมเติบโตไปแล้วก็สามารถตัดได้และสามารถทำเอฟเฟกต์อะไรได้ด้วย แค่นั้นเลยฮะ โอ
โอ้
โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลย
เชื่อเดวิดกับไท เชื่อเดวิดที่กับไททัน
ครับขอให้ทุก คน สนุกกับเสียงรบกวนที่อยู่ข้างๆผมแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับการดู
แล้วเขียนมาอ่านอะไรห้องนี้แล้วอย่างมันต้องนอนแล้ว
ดูคลิปของผมและ
แล้วเออแล้วแล้วแทนที่เข็มจะตัดเสียงมันออกเข็มว่าอย่าไปสนใจเสียงรอบข้าง
ดูคลิปของคนอื่นด้วยนะ
แล้วก็เออ
นั่น นั่นแหละฮะเสียง
แล้วเข็มก็ตัดคลิปได้สุดยอดมาก
เสียงรอบข้างเหยียดหยามผมแล้วโอเคบ๊ายบายฮะ